สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเองเราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไงเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า มาเรามาติดตามเจ้าตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี กันบ้างนะ ก็อัตราดอกเบี้ยนั่นแหละที่เราติดตามกันเนาะขอติดตามกันใกล้ชิดนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างมีผลต่อราคาบิตคอยน์พอสมควรนะเกี่ยวกับข่าวพวกนี้นะครับก็ เช่นเคยครับคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ พอตัวเลข จี ดี พี ออกมา เมื่อตอนทุ่มครึ่งนะอืมตัวเลข จี ดี พี แบบไตรมาสต่อไตรมาสนะก็คือไตรมาสที่หนึ่งนะตัวเลขค่อนข้างสวยนะครับตอนแรกคาดการไว้ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินคาดนะครับเกินคาดไว้นะค่อนข้างสวยงามพอสมควรนะแล้วก็จำนวนอัตราคนยื่นว่างงานเนาะ ลดลงนะเออตอนแรกคาดการไว้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะครับ สามหมื่นหกพัน คนนะครับก็ลดลงมาเหลือ สองแสนสาม สามหมื่นสามพัน คนก็ถือว่า อัตราการจ้างงานเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะคนว่างงานมันเริ่มน้อยลงนะมันก็เลยทำให้ ทำให้รู้สึกว่า เปอร์เซ็นต์ในการลดอัตราดอกเบี้ยมันน้อยลงหรือเปล่า อันนี้อาจจะมีผลก็ได้นะถ้าเปอร์เซ็นต์อัตราเอ่อการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน้อยลงก็จะทำให้การ เขาเรียกว่าอะไรการเคลื่อนไหวของ อ่าเม็ดเงินต่างๆนะครับใน ทั้งสินทรัพย์เสี่ยงเองหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆนะครับ มันค่อนข้างน้อยลงไปอีกนะเอออันนี้ก็รอดูนะครับว่ามันมีผลกระทบอะไรยังไงต่อ อืมทางด้าน Bitcoin เรานะครับแต่สังเกตได้ง่ายๆครับพอตัวเลขออกมาดูดีนะ Bitcoin กลับพุ่งนะครับ ถึงแม้จะมีข่าวประโคมเทขายเหรียญกันให้ยับนะ หลายๆเจ้านะเทขายเหรียญจากหลายๆที่นะก็เออยังคง ยังคงราคายังคงนิ่งอยู่นะครับแล้วก็พยายามจะขึ้นด้วยซ้ำเนาะ อ่าพี่ จี บี นะครับเขาบอกพี่ จี บี บอกว่า Velo มีข่าวบ้างไหมครับอ๋อ Velo ตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วข่าวที่ออกมาจาก จากอ่าที่เขาพูดกันเกี่ยวกับข่าวของ Velo นะส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องอ่าผู้ผู้ที่เป็น partner มากกว่านะครับว่าตอนนี้ partner นอกจากทาง ซี พี Group ของทางด้านไทยแลนด์แล้วยังมีของ เจ้าอื่นเจ้าใหญ่ของประเทศอื่นเงี้ยที่ที่เข้ามาร่วมจอยนะส่วนการพัฒนาอะไรต่างๆหรือการ co เนี่ยผมยังยังไม่เห็นนะครับก็ล่าสุดผมก็อัพไปก็เขาเพิ่ง co กับอ่าวีซ่าเนาะอ่าทาง Visa Card อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ อ่า อะไรวะลิงก์ลิงก์อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละเออ Lighting อะไรสักอย่างนะครับ แต่เอาเนี้ยมันจะเป็นข่าวของ Velo เนาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข่าวเกี่ยวกับ อ่า partner ซะมากกว่า ส่วนการพัฒนายังไม่เห็นนะครับ ยังยังไม่เห็นเนาะหรือว่าผมไม่เจอก็ไม่ทราบนะ วันนี้เลยไม่ค่อยมีข่าวของ Velo มามาพูดถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูดีนะ ยังดูดีนะครับ Velo ช่วงนี้ถึงแม้จะมีการย่อลงไปก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์ยังดูดีอยู่สำหรับ Velo นะครับ โอเคเรามาดูเจ้าตัว <coughs> Spot Bitcoin อี ที เอฟ กันบ้างนะครับ ว่าวันนี้สถานการณ์เป็นไงบ้าง วันนี้ก็ตลาดค่อนข้างเขียวอยู่พอสมควรนะ เป็นที่น่าตกใจนะครับ <laughs> BlackRock ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ Grayscale ไม่ได้ขายนะครับ กับซื้อนะครับ เออ Grayscale ก็ซื้อเข้ามาจำนวน สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ สี่จุดสาม ล้านเนาะ แล้วก็ทาง อ่า Fidelity เนาะ อ่า Fidelity ก็ซื้อเพิ่มมาอีก สิบแปด ล้านนะครับ ส่วน BlackRock ไม่ได้ซื้อนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ARK Invest นะครับ ARK Invest น่าจะมีการเทขายไป สี่จุดเก้า ล้าน ก็เลยผลรวมนะ อ่า ทางด้านโฮก็ซื้อมาอีก สามล้านสี่นะ ผลรวมก็เลยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ มีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาใน Bitcoin ในช่วงนี้เนาะ อ่า บางสิ่งบางอย่างนะ เราก็คาดการณ์รายใหญ่ไม่ออกนะครับว่า อืม <coughs> ช่วงนี้เขาจะขายหรือว่าเขาจะซื้อเพิ่มนะ แต่ดูทรงแล้วทางด้านราคา Bitcoin ย่อลงไปอย่างนี้ รายใหญ่จ้องที่จะซื้อเก็บของนั่นเอง เราก็คิดได้ในแนวนี้เนาะ ส่วนทางด้านเอเชียของเราเป็นไงบ้าง โอ้โห เห็นตัวเลขแล้วก็น่าตกใจนะ มีการเทขายไปพอสมควรนะ ในโซนบ้านเรามีการเทขายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก หรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ ที่ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองเนาะ ก็มีเทขายไปนะ ไม่ได้ซื้อเพิ่มอะไรแต่สักเจ้านะครับ มีแต่เทขายนะ ของ China เอ เอ็ม ซี นะครับ ก็มีการเทขายไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าแท่งเขียว ในเจ้าตัว Inflow ของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย เริ่มมาแล้ว แท่งเล็กๆนะ ไม่รู้ว่าจะเกิดแท่งเขียวใหญ่ๆกลับมาอีกเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับยักษ์ใหญ่ต่างๆนะครับ ที่ถือครองเจ้าตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ อยู่นะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะ ที่ทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างผันผวนเลยนะ ถ้ามีเทแรงเทขายเยอะๆ อย่างสังเกตได้ง่ายๆครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ มีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องเนาะ โดยจำนวนเม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ทำให้ ราคา Bitcoin นั้นย่อลงไปบ้างนะ แล้วก็ทำให้เหรียญออคอยต่างๆร่วงตามนั่นเองนะ และช่วงนี้นะครับเราเจอกับปัญหาอะไรอยู่นะทำไมตลาดถึงค่อนข้างผันผวนอยู่พอสมควรนะ สิ่งแรกที่เราเจอครับเยอรมนีเทขายบิตคอยน์นะ แล้วก็เมาส์ก๊อกก็เทขายเข้าสู่ตลาดนะ และล่าสุดนะครับ ทางด้านตลาดของสหรัฐเตรียมตัวนะที่จะเทขายบิตคอยน์นะ ล่าสุดมีการโยก บิตคอยน์ไปมากถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ <laughs> โอ้ยแต่ละอย่างนะ เออ ข่าวค่อนข้างมาปั่นป่วนพอสมควรนะ เลยทำให้ตลาดค่อนข้าง เขียวอยู่นะครับ เขียวแปลกๆนะ เขียวหน่อยๆนะ ถึงแม้จะมีกระแสที่มีการที่ เอ่อ ที่มีการเทขายของยักษ์ใหญ่ในแต่ละเจ้านะ ไม่ว่าจะเป็นของเยอรมันเองหรือเมาส์ก๊อกเองนะ รวมถึง ตลาดกลางของสหรัฐเองนะ ที่ถือครองบิตคอยน์อยู่ <coughs> ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็มีการเทขายออกไปนะ หรือว่ามีการโยกออกไป ไม่รู้ว่าจะไปดัมหรือยังนะ ถ้าดัมจริงๆ ตอนนี้ก็น่าจะ ย่อลงมาพอสมควรนะครับสำหรับราคา บิตคอยน์นะ ก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะ ส่วน รุ่นเก่าๆ อย่างพี่ๆหลายๆท่านหรือว่าเราเราเรากันเองเนี่ยที่ติดตาม บิตคอยน์มาตั้งแต่ช่วง bull run รอบก่อนจนถึง bear run รอบที่ผ่านมา แล้วจะกลับเข้าสู่ bull run รอบถัดไปเนี่ย เราก็น่าจะไม่ตื่นเต้นอะไรมากเท่าไหร่กับข่าวพวกนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับวัฏจักรเนาะ การที่มันจะพุ่งไปแรงๆเลยเนี่ย มันไม่สามารถที่มันจะพุ่งไปทันทีนะครับทำให้ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าแสนห้าดอลลาร์สหรัฐก็เป็นไปได้นะ ไอ้พวกเนี้ย มันก็ต้องมีการย่อลงไปนะครับ ตัดหน้าก่อนเพื่อให้ อ่าเหล่าเจ้าเล็กๆที่เขาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยขวัญหนีดีฟอร์นะ เทขายแล้วให้เจ้าใหญ่ๆนะรายใหญ่ๆยักษ์ใหญ่ เก็บช้อนซื้อให้มากที่สุดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ ทำให้ตลาดนั้น มีความน่าตื่นเต้น <laughs> ถ้ามองในอีกแง่นึงก็คือน่าตื่นเต้นนะ มองอีกแง่นึงก็คือเราจะได้เก็บของก่อนที่มันจะพุ่ง to the moon แล้วละกันเนาะ เราจะมองย้อนกลับไปว่าคุณกล้าซื้อได้ยังไงตอนบิตคอยน์ ณ ตอนเนี้ยคนอื่นอาจจะมองว่าคุณกล้าซื้อได้ยังไงในเมื่อราคาบิตคอยน์พุ่งไปตอน เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ คุณกล้าซื้อได้ยังไงตอนราคาบิตคอยน์อยู่ที่ หมื่นหกพัน <laughs> มันจะร่วงแหล่ไม่ร่วงแหล่ มันจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะ คุณกล้าซื้อได้ไงนะ พอผ่านไปได้สักพักหนึ่งมันดีดขึ้นมา หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ย กลายเป็นว่าคุณโชคดีจังเลย ทำไมคุณถึงกล้าซื้อในช่วงนั้นนะ มองย้อนกลับมานะตอนนี้เหมือนกันครับ ถ้าราคาบิตคอยน์พุ่งไปถึงแสนห้านะ หรือว่า หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐเนี่ย คนเหล่านั้นเขาบอกว่าคุณกล้าซื้อได้ยังไงตอนช่วงที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆนะ ที่ราคา หกหมื่น กว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ย คุณกล้าซื้อได้ไง คุณมีแนวคิดยังไงที่การซื้อตัดสินใจซื้อตอนนั้น <laughs> เออ อันเนี้ยมันมี <coughs> มันมีบาดแผลที่ติดตามตัวของนักลงทุนหลายๆคนอยู่นะ ในช่วงที่คนอื่นขวัญนีดีฟอร์นะ มันก็มีหลายๆคนที่กล้าที่จะลุยต่อนะ แต่คนที่ไม่กลัวแต่อย่างใดก็คือคน ดี ซี เอ นั่นแหละ คนที่ซื้ออย่างต่อเนื่องตามวินัยของตัวเองนะครับ ถึงแม้จะเป็นจำนวนที่เล็กน้อย แต่มันก็ยัง ทำให้พอร์ตเขาค่อยๆเติบโตไปอย่างต่อเนื่องเนาะ อันนี้ก็คือ นับถือจริงๆ คนที่ ดี ซี เอ อยู่นะช่วงนี้ไม่ว่าจะราคาพีคหรือราคาย่อลงมาก็ตามคุณยังคอย ดี ซี เอ ต่อไป อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะ แต่ ข้อเสียบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคน ดี ซี เอ ก็คือในช่วงที่ราคาร่วงกับคุณกับไม่กล้าที่จะซื้อนั่นเอง เพราะกลัวว่ามันจะย่อลงไปมากกว่านี้ นะ ก็คือไม่ยอมทำตามวินัยของตัวเองนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามครับ ก็มีนักวิเคราะห์หลายๆท่านนะ ก็ออกมาดูแล้วมันคงไม่ได้ย่อไปมากกว่านี้แล้วแหละ เพราะถ้ามันย่อไปมากกว่านี้นะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ทางด้าน สหรัฐเองเนาะ ที่รัฐบาลสหรัฐได้โยกย้ายเงิน หรือว่าเจ้าตัวเหรียญบิตคอยน์เนี่ยไปยัง Coinbase หรือว่า Coinbase เนี่ยเพื่อมีการเทขายหรือว่านู่นนี่นั่นของเขาเนี่ย อ่า ก็ราคาก็ไม่ได้ย่อลงไปแต่อย่างใดนะ ไม่ได้ตกต่ำร่วงลงไปถึง ห้าหมื่น กว่าแต่อย่างใดนะครับ ก็ ถือว่ายังดีนะ ถือว่ายังมีคนที่แบบค่อนข้าง อืม ยังมองในแง่บวกอยู่ พอตัวเลขประกาศ ประกาศตัวเลข จี ดี พี ออกมา Bitcoin ดีดครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าตกใจมากๆนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีผลแล้วแหละ เกี่ยวกับข่าวฝัด เออ ข่าวฝัดพวกนี้ว่าจะมีการเทขายนู่นนี่นั่นเนี่ยออกมานะ ก็น่าจะไม่มีผลต่อราคา Bitcoin แล้ว ตอนนี้อาจจะเป็นฐานนิ่งๆก็ได้นะครับ ของราคา Bitcoin เอง แล้วก็อาจจะไม่มีการ ส่งผลกระทบใดๆต่อราคาเหรียญเอาท์คอยน์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ถึงแม้จะมีการตื่นตระหนกตกใจกันไปบ้างนะ ย่อลงมายับยับ <laughs> กันบ้างก็มีนะ ก็ธรรมดาครับ Bitcoin ย่อลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เอาท์คอยน์นี่จะร่วงกันประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตามนั้นครับ เราก็น่าจะเข้าใจ กับสถานการณ์ของเหรียญอยู่นะ โดยทางด้านคริปโตสยามเขาก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันนะ ว่าทางด้านรัฐบาลของสหรัฐนะ ได้ขนย้ายบิตคอยน์นะไปยัง Coinbase นะครับ หวังว่าหวั่นว่าจะเกิดการเทขายนะ แสดงว่ายังไม่มีการเทขายนะครับ ตอนนี้ก็มีการแค่โยกไปเฉยๆนะ ไม่รู้ว่า จะเทขายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปเนาะ อ่า ต่อมานะครับมีกระเป๋าเงิน Bitcoin นะ miner นะที่ไม่ได้เคลื่อนไหวมานานกว่า สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ตอนนี้มีการย้ายเหรียญ Bitcoin ไปยัง Binance มากถึง ห้าสิบ Bitcoin นะถามว่าเยอะมันก็เยอะอยู่นะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะ ก็คูณนะครับ สองล้านคูณห้าสิบ ก็ร้อยล้านนะครับ อ่า ร้อยล้านเนาะก็น่าจะเป็นธรรมดานะครับ เขาน่าจะมีการโยกย้ายเหรียญออกไปเพื่อเตรียมเทขายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะ เพราะว่าสายขุดเขาก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์เรื่องการเทขายเริ่มมาอย่างต่อเนื่องเนาะ ไม่ว่าทางเยอรมันเมาส์ก๊อกเอง หรือว่าสหรัฐเองนะ รวมถึง miner เจ้าใหญ่ๆก็เตรียมตัวที่จะเทขายหรือเปล่า หรือการมาครั้งนี้ของข่าวอาจจะเป็นการทำให้รายย่อยเนี่ยวิตกกังวลก็เป็นได้นะครับ วิตกกังวลก็เป็นได้ และคอยเทเหรียญออกมาและให้เขาสามารถเก็บของกันได้นะ วาฬทั้งหลายนะครับ เก็บของกันได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวหนึ่งนะ ถ้าข่าวออกมาอย่างนี้ ถ้าตลาดหวั่นไหวจริงๆ ราคาบิตคอยน์ไม่ได้อยู่แค่นี้ครับ ถ้าตลาด ถ้าตลาดหวั่นไหวจริงๆนะ บิตคอยน์น่าจะร่วงไปตั้งแต่ข่าวที่ทางด้านเมาส์ก๊อกประกาศที่จะเทขายเหรียญแล้วแหละเนาะ ก็น่าจะลงไปที่ ห้าหมื่น กว่าแล้วแหละ แต่ตอนนี้ตลาดเริ่มมีความแข็งแกร่งพอสมควรนะ ก็เลยทำให้ราคาค่อนข้างตึงไว้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะ กับอีกข่าวนึงครับจาก ยู Today นะเขาบอกว่าหาก Bitcoin นะทิ้งดิ่งต่ำกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ มันมีอยู่ สาม ประการนะที่ สาม เหตุการณ์นะที่จะเกิดขึ้นนะ และก็ทำให้เกิดราคา Bitcoin นั้นย่อลงไปถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ อันนี้เขามองมองมองดูดีนะครับ ที่ว่าไปถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ผมมองว่ามันจะถึง ห้าหมื่นสองพัน ด้วยซ้ำนะ ก็อย่างแรกนะก็คือหลุด อ่า หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเอง หลุดไปนะ ก็คือหลุดแนว หลุดแนวรับของเขานะ อืม ถ้ารับไม่ได้ก็น่าจะร่วงลงไปเยอะพอสมควร ส่วนประการที่สองนะ อ่า มีคนจำนวนมากนะรีบเทขาย Bitcoin นะ อ่า เลยทำให้ราคานั้นค่อนข้างร่วงลงไปนะ เพราะว่ามีความคิดว่า Bitcoin นั้นจะย่อลงไปอีกนะ เพื่อไปช้อนซื้อในราคาที่ต่ำกว่านั่นเองนะ ส่วนที่สามนะก็ไม่ต่างกันนะครับ ประการที่สามคือจำนวนการเทขายของสถาบันต่างๆนะครับ เริ่มทยอยเทขายมากขึ้นนะ เลยจะทำให้ Bitcoin นั้นร่วงลงไปอีกนะ แต่ยังไงก็ตามครับ ตอนนี้ยังไม่ลงไปถึง ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ก็ยังไม่ถึงนะ เพราะว่ามาเฉียดๆนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้นะ ก็หวังว่าคงไม่ร่วงไปมากกว่านี้นะ ถึงแม้ร่วงไปมากกว่านี้ก็ถือว่าได้เก็บของถูกแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นช่วงที่เขาลดกระหน่ำ summer sale ให้เรานะ <coughs> ถ้าคิดเป็นในแง่ดีนะครับ ทิ้งท้ายเกี่ยวกับข่าวทั่วไปของ Bitcoin และคริปโตนะครับ ก็พี่ตีซีซี่นะได้ออกมาพูดนะบอกว่าเมื่อเรามองย้อนไปนะ มันเป็นการลดลงนะ อาจจะอ้างอิงถึงการทวิตเมื่อเรารู้ถึงเรื่อง อ่า all time high อีกครั้งที่จะเกิดขึ้นนะ โดยเขาไม่ได้ให้คำทำนายใดๆนะ แล้วก็ไม่ได้บ่งบอกชื่อเหรียญนะ แล้วก็ไม่ใช่ในการแนะนำนะ ก็ผมตีความได้ง่ายก็คือเราลองมองย้อนกลับไปในแต่ละครั้งที่จะเกิด all time high ที่เกิดขึ้นนะ ส่วนใหญ่มักจะมีการย่อลงมาค่อนข้างลึกพอสมควร หรือมีข่าวค่อนข้างทำให้ตื่นตระหนกตกใจพอสมควร ทำให้เกิดรายย่อยเนี่ยเทขายจำนวนมากก่อนที่จะพุ่ง to the moon ทำให้เกิด all time high ใหม่อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือพี่ตีซีซี่เพิ่งออกมาทวีตเมื่อวานนี้เวลาประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเนาะอ่า อ่า เมื่อวานนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ พี่ตีซีซี่ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการ buy the dip ละกันนะ เออ เนี่ยแหละ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ